เพราะว่าต่างๆพวกนี้มันมีความสัมพันธ์กับโครงสร้างที่บิดเบี้ยวไปได้ยังไงต้องบอกว่าคำว่าดุลยภาพบำบัดหนึ่งในส่วนที่มีความสำคัญก็คือในเรื่องของภาวะโครงสร้างที่เสียสมดุลนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปเลยนะคะ อันนี้คือพื้นฐานร่างกายของมนุษย์ที่เรามักละเลยหมอใช้คำนี้นะคะ เพราะว่าเราจะรอให้เกิดสภาวะที่เกิดภาวะเกิดโรคอย่างถาวร นะคะที่เราจะเห็นบิดเบี้ยวที่ต้องผ่าตัด ในลักษณะตรงนั้นซึ่งถ้าเราไปพบตอนนั้นแล้วเนี่ยยากต่อการจะแก้ไขคืนกลับนะคะคราวนี้เรามาดูคร่าวๆร่างกายของเราเนี่ยจริงๆแล้วที่เราส่องกระจกเข้าไปนะคะเป็นผิวหนังดึงชั้นผิวหนังออกไปเป็นชั้นไขมันชั้นไขมันดึงออกไปถึงจะเป็นชั้นกล้ามเนื้อแบบนี้นะคะคราวนี้ชั้นกล้ามเนื้อถ้าดึงออกไปกล้ามเนื้อชั้น นอกชั้นลึกนะคะแล้วค่อยเป็นตัวกระดูก สิ่งที่ท่านเห็นข้างในเห็นไหมคะว่าโครงกระดูกตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านะคะมันเชื่อมต่อกันหมด หลอดเลือดคือสีแดงเส้นประสาทคือสีเหลืองแล้วยังมีหลอดเลือดดำอีกเห็นไหมคะโครงสร้างบิดเบี้ยวไปนิดนึงเป็นยังไงคะเส้นประสาทและหลอดเลือดก็บิดเบี้ยวตามดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูภาวะแรกเลยนะคะที่เราพบบ่อย